สวัสดีค่ะทุกๆคนคลิปนี้นะคะเราจะเดินทางไปงานวิ่งที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
You show up thirsty, staring at me.
การเดินทางครั้งนี้เราจะเดินทางด้วยสายการบิน ANA ค่ะ
Boeing 787 นะคะลักษณะแบบนี้
โดยเที่ยวบินที่กรุงเทพนิวยอร์กนะคะไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นค่ะ ครั้งนี้เราเดินทางด้วยที่นั่ง Premium Eco ค่ะซึ่งจะแตกต่างกับ Economy แบบไหนเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นั่งอาหารการกินรวมถึงบริการบนเครื่องและบริการภาคพื้นดินค่ะเผื่อจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะคะยังไงไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ
เราจะเช็คอินก็คืออันนี้เขาให้เช็คอินธรรมดากับพวก eco นะคะ แต่ว่าเขาจะมีพิเศษหลังจากเช็คอินให้แล้วคือจะมีเป็นจดหมายเลาส์เป็นของ ANA บัตรเชิญก็คือว่า
บัตรเชิญ ไปใช้ได้ที่มิราเคิลกับการบินไทย
ไปเข้าเลาส์ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของเลาส์กันค่ะ
I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.
สามารถใช้บริการได้ที่ห้องรับรองหรือ Lounge ของการบินไทย EVA และ Miracle Lounge ค่ะ
เลาส์การบินไทยในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมีหลายแห่ง และบางแห่งก็จะมีห้องอาบน้ำและไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอันนี้เนี่ยค่ะเป็นเลาส์ที่อยู่เกตดีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศภายในและรีวิวเลาส์ของ การบินไทยนะคะ สวัสดีค่ะ และด้านในนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดูดี อาหารก็จะมีนี่ค่ะ สลัดมีขนมนะคะ ด้านนี้โอ้ยตกแต่งมีคติฮาโลวีน ด้านนี้ก็เป็นข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดที่นี่เลื่องชื่อหรือเปล่าน่าจะเลื่องชื่อนะชื่อมีการ์ตูนฮักกันดา นะคะทั้งหมด6ห้องเนาะ โอ้โหเยอะเลยไม่ใช่ธรรมดานะคะของการบินไทยของเรานะคะ
You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. I just gotta know, will you be here forever?
To Tokyo Haneda is now inviting boarding group 3.
ANA เขาจะเรียกคนขึ้นเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปนะคะ
ANA 東京羽田
กรุ๊ป A กรุ๊ป1กรุ๊ป2กรุ๊ป3 ของเรากรุ๊ป5
行き840。
ด้านนี้เป็น Business Class ก่อนนะคะ ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ Good morning. Good morning. นี่ค่ะ ถึงแล้ว ด้านนี้คือที่นั่งของ Premium Economy นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูที่นั่ง Eco แตกต่างกันไหม ด้านนี้คือ Premium Eco นะคะ มี 2 คน ส่วนนี้ก็มี 3 คนนะคะ ที่นั่งมี 2 แถวเอง แล้วก็นี้ก็คือ Premium คราวนี้คือไม่ใช่ Premium ค่ะ Eco ปกตินะคะ 3 คน แล้วก็ 3 คน โอ้โห ที่นั่งกว้างอยู่นะ กว้าง กว้าง sorry ของเรานะคะ ตัวนี้ อันนี้คือที่นั่ง A นะคะ ติดริมหน้าต่างของเราที่นั่ง C นะคะ เครื่องบินลำนี้นะคะ Boeing 787 นะคะ แล้วก็มีอันนี้คุณก็สามารถเก็บไปได้เลยนะคะ เป็นรองเท้าใส่บนเครื่อง เป็นหูฟังแบบเป็น headphone นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นที่นั่งมีที่วางของ ด้านนี้ก็เป็นด้านนี้เป็นโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะเอาไว้เวลาทานอาหารนะคะ
ได้
ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ
ว่า
กดแล้วข้างล่างก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ
ต้องปรับเปลี่ยน จาก
นี่ ออกมาแบบนี้นะคะ
ได้ใช่ไหม โอ้ย
มันก็จะทำให้เรายืดขาเวลานอนสบายขึ้น
ก็ ไปเป็นความหวังเลยอ่ะเพราะว่าเราอยากได้เหรียญ
ส่วนด้านเนี้ย ก็จะปรับ
ตอนเนี้ย
ให้เรานอนข้างหลังได้
เอาจริงเพราะว่า
ส่วนหมอนนะคะ ก็ปรับมางี้
รุ่นเชนนิดไม่ค่อยมีแข่งแล้วเด็กเขาโรยกันหมดแล้วมีเชฟนิดนี่แหละแข่งแม็กอยู่คนเดียว
นี่ ตรงนี้เป็นไฟ นี่เป็นไฟนะ ไฟนะคะนี่ค่ะ
ก็รอได้เลย
ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้มา
เดี๋ยว
เป็นจอฝั่งนี้ นี่จอก็จะออก
ได้ ก็
โอเค thank you
เดี๋ยวจะบอกพี่เขา
Miss.
And you need entry documents for Japan?
ไม่แพงไม่แพง
Entering
Are you entering Japan?
to New York.
เปลี่ยนแปลง ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
We going to New York.
Oh, then you don't need the
เพราะว่า ก็มีคน
Don't need it.
documents.
Okay, thank you. กำลังรีวิวอยู่นะคะ แอร์โฮสเตสก็นำที่ปิดตาที่อุดหูหน้ากากนะคะมาให้ แล้วก็แบบฟอร์มสำหรับเข้าญี่ปุ่นแต่เราเนี่ยจะนั่งไปที่อเมริกาเราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แบบฟอร์มเข้าญี่ปุ่นค่ะ Thank you.
นิวยอร์ก
เป็น
นักวิ่ง 100 โลเป็นแชมป์เก่าของพี่แซมวิ่งนิวยอร์ก
ส่วนนี้เป็นจอส่วนตัวนะคะแล้วด้านข้างๆเนี่ย
แกวิ่ง7 ชั่วโมงแกวิ่งเก่งมาก
ก็ วางได้อย่างนี้นะคะ
แกเคยเป็น 5.59ยังไม่มีคนไป
ช่วงที่เรานั่งเนี่ย ด้านหน้าก็คือ Business Class นะคะ ส่วนด้านหลัง
แต่เนี้ยคนเนี้ยเชฟนิดเนี่ยแต่เชฟนิดเนี่ยเขา
ก็จะเป็น Eco นะคะส่วน Premium Eco น่ะมีแค่ 2 แถวเท่านั้นเองค่ะ
มาก เขา
พนักงานต้อนรับ โยชิดะ และลูกเรือทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางค่ะบนเครื่องบินและการใช้อุปกรณ์ต่างๆ
เราจะเดินทางจากที่นี่ไปที่ฮาเนดะ
ยามฉุกเฉินค่ะ ขอให้ทุกท่านให้ความสนใจในการ
6 ชั่วโมงนะคะนี่คือผ้าห่มนะคะ เนื้อดี มีหมอนนะคะ
มี Wi-Fi ได้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ต่อหนึ่งการเดินทางนะคะสำหรับ Premium Eco แล้วก็ Eco แต่ถ้าเป็น Business Class นี่ Wi-Fi ไม่จำกัดตลอดทริปค่ะ
เครื่องบินขึ้นมาได้สักพักนะคะ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะคะ ก็มีเมนูมาให้เราเลือก เมนูแรกก็คือข้าวหน้าหมูผัดขิงนะคะ ส่วนเราเลือกเมนูที่ 2 เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เอา this one จะเป็นสตูไก่นะคะ มันฝรั่งบด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสลัด ด้านนี้เป็นโซบะเย็น มีแครกเกอร์ให้ด้วย มีnoodle sauce เอามาใส่อันนี้นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นชีสกับมาการีน มีสลัด มีขนมปังนะคะ แล้วก็เขาก็มีน้ำหลายอย่างให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวเราลอง sparkling wine นะ นี่ฟองฟู
ของเราเลือกเป็นสตูไก่นะคะ ส่วนคุณตีใหญ่นะคะ ก็จะเป็นหมูผัดขิงที่แตกต่างกัน ส่วนเครื่องเคียงอาหารอื่นๆก็เหมือนกันค่ะ ส่วนของหวานตบท้ายก็ไอติมเนสเล่ค่ะ
ก่อนจะลงประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็มีครัวซองแซนด์วิชมาแจกค่ะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนล่ะคะ
โตเกียวฮาเนดะ Airport
นั่งเครื่องมาประมาณ 6 ชั่วโมงเนาะแล้วก็จะไปรอต่อเครื่อง
5 โมงถึง4 ทุ่มก็ประมาณ 5 ชั่วโมง
ตอนนี้บ้านเราบ่าย 3นะ แต่ว่าที่นี่
4โมงแล้ว4 โมงแล้ว
ตอนนี้บ้านเราบ่าย 4ที่นี่6 โมงเย็นมืดแล้วค่ะ ท้องฟ้ามืดตึ๊บเลยก็เดี๋ยวไปหาที่นั่งพักก่อนเพราะว่าเราจะออก4 ทุ่มก็ต้องรออีกประมาณสัก4 ชั่วโมงเนาะค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic,
อาบน้ำ shower room นะ
and that I caught you like that.
คะ
อ๋อ
It's like every time I walk into the
It's about shower and cream and
มีผ้าเช็ดตัวให้เลยนะคะ
shampoo, right? อ๋อ มีแชมพูให้ด้วย
มีที่อาบน้ำให้ อันนี้ห้อง wheelchair ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปกินข้าวก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาห้องสุขา โอเคหรูหราหรูหราตรงนี้เข้าไปมันมีห้องสำหรับสูบบุหรี่ด้วย มีห้องอยู่ตรงนี้ดีอ่ะ
To make a mess. Guess I'm a little
เขามีทำอะไร
unconventional.
ตู้ดีนะ
Guess I'm a little
โอ้โห
unconventional.
ดูที่ระวังผักเลยอะ ข้าวผัด
Guess I'm a little
นี่สาเกต่างๆ ANA and Flight Order Noodle นะคะ
Call it what you
มี noodle อะไรบ้าง มีราเมง มีโซบะ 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 มีราเมง มีทุกสิ่ง มีข้าวหน้าแกงกะหรี่กดได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นเบียร์นะคะ เพื่อนๆค่ะทุกคนเป็นเบียร์ อันนี้ก็เป็นไวน์นะคะ
เครื่องมันร้อนนะครับ
お待たせいたしました。こちらですね。
กระดูกอะที่กัดเคยทำอะ
อุ้ย
สั่งอะไร
สั่งโซบะกุ้งทอด
อืม
เขาบอกว่าให้เวลา 20 นาทีนะคะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ให้ 20 นาทีคนก็จะใช้กันเยอะนะคะ 2.21:09 ก็ต้องเสร็จ 21 22 9 นะคะนี่ที่เขามีให้นะคะ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little
นี่กำลังจะ
unconventional.
เข้าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นคือ pre-boarding ก็คือว่ากรุ๊ปมันจะมีเขาจะเรียกเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งคือ
Pre-boarding ขึ้นเครื่อง
first class กรุ๊ปสองก็คือ business แล้วเราของเราคือกรุ๊ปสาม
Business Class Premium Economy
Premium Economy ค่ะ Premium Eco กับ Economy ด้านนี้เป็น business ใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่จัง ใหญ่มากเลยนั่งได้สองคนเลย
น่านั่งเนาะ เอออยากนั่งบ้างอ่ะ
สักวันหนึ่ง
เออ
นั่งอย่างนี้มันจะงงนะเพราะว่ามันหันหลัง
อืมไม่งงหรอกนั่งได้
งงเพราะว่าตอนจ่ายเงินเนี่ย
<laughs> ใช่ไม่งงตอนจ่ายเงินแหละอยากนั่งอ่ะแต่ว่า
งง งงตอนจ่ายเงิน
ตอนนั่งก็ไม่งงหรอก
เราก็รู้ว่า
ของเรา27
27อีกนิดเดียวกระจ้อยเอง
เรา27อะไรนะ
เจ็ดนี่แหละ
H กับ
H
K
H กับ
เนี่ยนี่แหละ
K เนี่ยแหละโอ้นั่งคู่กันด้วย
อยากนั่งข้างหน้านู่นอ่ะ
ผักไปก่อน
เดี๋ยวเรามารีวิว คราวนี้เรานั่งเป็นแถวที่3นะคะ ลำนี้เนี่ย เป็น Boeing 777 นะคะลำค่อนข้างใหญ่เนาะเพราะว่ามี First Class ด้วยนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยที่นั่ง 27 เนี่ยหลังสุดเลยมันจะมีทั้งหมด 3 แถวเนาะแถวหน้าแถวที่ 1 กับ 2 แถวของเราเนี่ย จอนี่ใหญ่ใหญ่นะอันนี้มือนะคะเอ้ยมีนิวยอร์กด้วยมีมือนะคะ แล้วก็มีตรงนี้
มีรองเท้า
มีอะไรบ้างอ่ะคุณผู้ใหญ่เล่า
มีรองเท้าแตะให้ทุกคน
รองเท้าแตะ
หูฟังนี่ไม่ให้เอาให้ฟัง
หูฟัง ไว้ฟังห้ามเอากลับบ้านนะคะ
ดี ดีเพราะว่ามันมีแบบครอบด้วย
เออครอบด้วยเนาะ
กันเสียง
แล้วตรงนี้เอาไว้ใส่ขยะหรือเปล่าเนี่ย
ใส่แก้ว
ใส่แก้วได้
แก้ววางแล้วนี่
แล้วด้านนี้คืออะไร
ที่วางเท้า
ที่วางเท้า
นี่ตรงนี้ดีมีที่วางเท้า
ที่วางเท้าตรงนี้เนาะโอเค ที่วางเท้าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าธรรมดาแล้วเนี่ย ถาดเนี่ยมันต้องมาออกจากตรงนี้แต่ที่นี่ไม่ใช่ถ้าเป็นแบบนี้เขาถาดก็ต้องอยู่ข้างๆใช่ไหมคะคุณตีใหญ่ ถาดเขาก็ต้องยกขึ้นมาเหมือนเดิมโอเคโอ้ลำนี้ถาด ไอ้นี่เป็นสี
จอใหญ่เนี่ยจอดี
จอใหญ่อะเก็บ
อันนี้นั่งตรงนี้ดีกว่าแรก
แล้วก็มีอันนี้ ปูมา
ไฟฉาย
อุ้ยแต่อันแรกมันดีนะลุกไปฉี่มันไม่ต้องตีกันนะคะแล้วมีอะไรอีกหมอนผ้าห่มตรงนี้ขยับได้นะคะนี่อ่ะตรงนี้อันนี้ได้ โอเค อีกคะ
ใส่แก้วป่ะ
วางนี่แก้ววางตรงนี้
อันนี้ไว้โทรศัพท์ป่ะ
นี่แก้ววางตรงนี้ โอ้ใช่โอ
โทรศัพท์สีป่ะ
้
นี่ไว้ปลั๊กเสียบโทรศัพท์
นี่คือนี่ว่าปลั๊กเสียบ ปลั๊กเสียบได้ด้วย
นี่ไงเราก็เสียบโทรศัพท์ได้ เนี่ยมีรูเสียบได้
รูเสียบอ๋อโอเค
จะเสียบคนก็ได้
เสียบคนได้ไปทำอะไรมัน ยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวรู้แล้วจะบอกนะคะ
นี่ไงเองได้
นี่ปรับลงปรับแล้วปรับข้างล่าง อ๋อ ปรับได้นี่ปรับออกมาได้นะคะ ดีไหม
ดี
นี่ นอนราบไปอย่างนี้เนาะ
ก็ดีนอนเอียงได้มากกว่าปกติหน่อย
ดี หน่อยนึง
แต่จอใหญ่เห็นไหมจอดีมากภาษาไทยมีภาษาไทยด้วย
นี่ค่ะ
จอใหญ่มันดูน่าดูมากกว่า
อันนี้ผ้าห่มของ นิปปอน ANA เป็นไงคะ
ก็นิ่มดีนะ นิ่มดีบาง
นิ่ม โอ้ห้องน้ำลำนี้ใหญ่นะคะนี่
皆様、こんばんは。
ใหญ่
ANA ニューヨーク行き160便でございます。
นี่ โอ้ห้องน้ำกว้าง
今日はご搭乗いただきありがとうございます。
กว้างมากเลยอยู่ อุปกรณ์ครบครันเหมือนเดิม
手荷物はお客様ご自身で座席の上のボトで。
กว้างนะคะห้องน้ำเป็นไงคะ
ไฟนี้หูฟังค่อนข้างดีนะมันเป็นค่อนข้างพรีเมียมเนี่ยนิ่มมากแล้วก็ใหญ่ ลำโพงใหญ่แล้วก็ใส่สบาย ไหนลองใส่
หลังจากที่เครื่องขึ้นได้เรียบร้อยนะคะ ไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เขาไม่ได้ให้เราเลือกนะคะ เขาให้เรามาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร และเราก็ได้ขอน้ำดื่มพิเศษอีกอย่างก็คือไวน์แดงนะคะ มากินกับอาหารเพื่อจะได้หลับค่ะ
มันคือข้าวนะคะ ข้าวหมูผัดขิง อันนี้เป็นหมี่
ส่วนอาหารมื้อที่2นะคะ เราเลือกได้ค่ะ อันแรกก็จะเป็นปลาเทอริยากิค่ะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็นพาสต้านะคะ tomato sauce เดี๋ยวไปดูค่ะ รสชาติอาหารเป็นยังไงค่ะ
เปิดมาปลาเทอริยากินะคะ
ขนาดของอาหารก็ประมาณฝ่ามือนะคะ ด้านนี้จะเป็นฟักทองค่ะ และถัดมาก็จะเป็นสลัดนะคะ มีน้ำสลัดมาให้ มีผลไม้มาให้พอได้ชิมบ้างนะคะ และน้ำที่เราเลือกก็คือน้ำส้มผสมมะเขือเทศ และก็น้ำเปล่าค่ะ
ขอไวน์ขออะไรได้ นี่เราก็ดูหนังอยู่นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
พาสต้ากับ tomato sauce
แล้วก็ eggplant ก็มะเขือม่วงนะรสชาติเป็นไงคะ ดีไหม
อร่อยดี
อร่อยดี
รสชาติของเรานะคะ รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนข้าวนะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นก็นิ่มแล้วก็เหนียวดีค่ะ
We will end the service at 9:30 p.m.
เขาก็ประกาศนะคะว่าเขาจะหยุดการบริการ เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวจอดแล้วค่ะ
5 ทุ่ม ครึ่งของประเทศอเมริกานะคะ ที่นิวยอร์กนะคะ การเดินทางครั้งนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 23 ชั่วโมงนะคะ โดยบินมา จากกรุงเทพมาที่ฮาเนดะ 6 ชั่วโมง จากฮาเนดะ ที่ฮาเนดะก็คอยประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็บินมาอีก 12 ชั่วโมง รวมเบ็ดเสร็จก็ 23 ชั่วโมงในการเดินทางจากกรุงเทพ มานิวยอร์ก JFK ค่ะ